เดี๋ยววันนี้เรามาสอบถามกับโฆษกสำนักนายกนะคะ คุณสิริพงศ์อังคสกุลเกียรติ สวัสดีค่ะคุณโต้งคะ
คุณโต้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณก้องสวัสดีครับคุณเอครับ
ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นอยากให้สรุปภาพรวมการช่วยเหลือประชาชนจากสถานการณ์อุทกภัยในตอนนี้หน่อยนะคะ
ครับ
ว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างคะ
ก็ตอนนี้นะครับสิ่งที่รัฐบาลได้ดำเนินการทำก็คือการกู้ระบบสาธารณูปโภค ให้กลับมาเป็นปกติให้เร็วที่สุด
ค่ะ
นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยทั้งทั้งประปาทั้งไฟฟ้า ทั้งทางกสทช.ก็ยืนยันนะครับระบบสาธารณูปโภคเนี่ยกลับมาใช้ได้
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ยกเว้นจะมีบางกรณีจะมีบางกรณีอย่างเช่นอย่างเช่นกรณีชุมชนที่อยู่ใต้สะพานเนี่ย
อืม ค่ะ
ครับ
ที่จะมีท่อประปาแตกจำนวนมากเนี่ยนะครับอาจจะช้ากว่าเขาสักหน่อยนึงหรือว่าบ้านเรือนที่ระบบอุปกรณ์พังเสียหายเยอะ นะครับก็จะก็จะก็จะช้ากว่าเขาหน่อยนึงแต่ว่าตอนนี้จากการรายงานจากการจ่ายไฟนะครับจากทั้งสิ้นที่ได้รับผลกระทบในประมาณ ห้าแสน user นะครับตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณ
ครับ
ห้าพัน user
อืมครับ
นะครับที่ที่ยังมีผลกระทบอยู่นะครับซึ่งคาดว่าวันนี้นะครับน่าจะเรียบร้อยหมดสำหรับไฟฟ้า
ครับ
นะครับในส่วนของโรงพยาบาล
ครับ
ก็มีการรายงานนะครับภายในสัปดาห์นี้ก็จะสามารถโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับ ก็จะสามารถดำเนินการในการทำการผ่าตัดทำอะไรได้นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าก็คือสามารถทำการรักษาได้ผ่าเคสใหญ่ๆรักษาได้ แต่ถ้าจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยหมายความเป็นระเบียบเรียบร้อยหมดเลยเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาประมาณสี่สัปดาห์ นะครับอันนี้ในส่วนของโรงพยาบาลที่ประเมินมาให้
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ในส่วนของ ด้านการสาธารณสุขนะครับตอนนี้ก็ให้ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้มีการรายงานเรื่องเกี่ยวกับโรคติดต่อทั้งทั้งเรื่องเกี่ยวกับทางเดินหายใจนะครับทั้งเกี่ยวกับทางเดินอาหารนะครับแล้วก็รายงานสภาวะของผู้ที่ต้องมีการเฝ้าระวังเรื่องสุขภาพจิตด้วย
ครับ
นะครับก็มีการติดตามกันโดยตลอดโดยเฉพาะกลุ่มที่อาจจะมีครอบครัวที่มีเครือญาติที่มีการสูญเสีย
ครับ
นะครับก็จะมีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษ นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการทำความสะอาด
อืมครับ
นะครับวันนี้เนี่ยคุยกับอบจ อบจก็ยังยืนยันว่า deadline ที่ท่านนายกให้ไว้คือเจ็ดวันเข้าอยู่บ้านได้หมดสิบสี่วัน
ค่ะ
ต้องสะอาดเนี่ยนะครับยังเป็นไปตามไทม์ไลน์อยู่เมื่อวาน
ครับ
อืม
ครม.ก็ได้อนุมัติงบกลาง ให้อบจเนี่ยสามารถไปใช้ในการจ้างเหมาบริการ
ค ค่ะ
ครับ
ได้นะครับครม.ก็อนุมัติไปให้อีกห้าร้อยสามสิบล้าน
ครับ
ในเรื่องของการทำความสะอาดครับ
อืม
ครับ คุณโต้งแล้วเรื่องของการลงทะเบียนการเยียวยาชาวบ้านบางส่วนยังมีข้อปัญหาเรื่องติดขัดว่าล่าช้าหรือกระบวนการการให้บริการของภาครัฐเองก็มีปัญหานี่มันแก้ปัญหากันอย่างไรครับ
อืม อันนี้ อันนี้ก็ต้องกราบขออภัย
ครับ
นะครับกราบขออภัยเนื่องจากว่านโยบายที่ท่านนายกให้ไปเนี่ยคือท่านนายกเนี่ยอยากให้เร่งทำ
ครับ
อืม
ถ้าเป็นสภาวะปกติเนี่ยนะครับโดยปกติเนี่ยเขาก็จะเริ่มลงทะเบียนกันหลังจากที่ ชาวบ้านเนี่ยเข้าไปเก็บกวาดบ้านทำความสะอาดจัดการตัวเองเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับแต่คราวนี้เราก็อยากจะเร่งเพราะว่าเรารู้ว่า อ่าเรื่องเงินทองเนี่ยแม้จะไม่เยอะนะครับแต่มันก็มีความจำเป็นสำหรับคนตัวเล็กตัวน้อยก็เลยเร่งรัดกันแต่ทีนี้เนี่ยระเบียบต่างๆที่เดิมทีเคยปฏิบัติกันมาเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขในวันสองวันแรกเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องเรื่องเหล่านี้อยู่เมื่อวานนี้ครม.ก็ได้มีมตินะครับยกเว้นในเรื่องของการทำประชาคม
ครับ
ทางกรมองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้ออกประกาศมาว่ายกเว้นการเก็บเอกสาร นะครับเพื่อเพื่ออำนวยความสะดวกให้
อา ค่ะ
มหาดไทยนะครับกรมการปกครองก็เพิ่มจุดบริการในการอำนวยความสะดวกเรื่องบัตรประชาชน
ค่ะ
เว็บไซต์ของปภล่มไปสองวันแล้ว
ค่ะ
นะครับเมื่อเช้านี้ก็เม้งกันพอสมควรนะ
อืม
ครับ
ครับก็ให้เร่งดำเนินการกู้เว็บออกมาเพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่าเขาสามารถใช้ช่องทางออนไลน์ได้เนี่ยมันก็จะสะดวกมากขึ้น
ครับ
นะครับก็ให้เร่งไปดำเนินการแล้วก็ขยายเวลาลงทะเบียนออกไปจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาเลย
อืม
ครับ ครับ
นะครับให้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 เขาไป
ครับ
ให้ชาวบ้านเนี่ยไปจัดสรรเวลาได้ได้ได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
เอ๊ะ สงสัยนิดหนึ่ง แล้วถ้า เอ่อ เราไม่ใช่เจ้าของบ้าน เป็นเพียงผู้เช่า อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เจ้า ต้องเป็นเจ้าของบ้านเป็นคนไป ไปรับการเยียวยา หรือว่าผู้เช่าสามารถทำได้อะคะ
สาเหตุที่ต้องไปยืนยันตัวตนเพราะเราให้ผู้เช่าครับ ไม่ใช่เจ้าของ
อืม
อ๋อ
บ้าน
ครับ
อ๋อค่ะ
คือคือถ้าเกิดเป็นเจ้าของบ้านมันง่ายไงครับ
ค่ะ
คือคือดูทะเบียนบ้านเสร็จปุ๊บโอนเลย แต่รอบเนี้ยที่มันที่มันวุ่นวายเพราะว่ามันจะต้องมันจะต้องเป็นผู้เช่า
อืม อ๋
ครับ
แล้วจะต้องมีกระบวนการในการยืนยันตัวตนไงฮะเพราะผู้เช่าเนี่ย
อ มันจะต้องมีเอกสารอืม
ใช่เขาจะต้องหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปไง
อา ใช่ใช่
ครับ
ไม่ไม่ไม่ได้หมายความว่าข้อมูลที่มีปีที่แล้วปีนี้จะเป็นคนเดิมไม่ใช่เพราะเขาเป็นผู้
ครับ
อืม
เช่าเขาอาจจะมีการอาจจะมีการย้ายอาจจะมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
มันถึงต้องเป็นขั้นตอนที่ต้องทำใหม่ทุกครั้งอะครับ
ครับ ท่านโฆษกเรื่องของเงินเยียวยา
ครับ
เก้าพัน บาทเนี่ย บางคนบอกว่ามันไม่เพียงพอเลย เอาอะไรทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยรัฐบาลมีอะไรเพิ่มเติมที่จะดูแลช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยบ้างฮะ
อืม
คือการช่วยเหลือเยียวยา เก้าพัน บาทเนี่ย
ครับ
เป็นการช่วยเหลือเยียวยากรณีน้ำท่วมทุกเคส
ครับ
ทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งทราบว่าไม่พอ
ครับ
นะครับคือคือเราก็พยายามนะ
ครับ
เดิมทีเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยน้ำท่วมเนี่ยได้ สี่พัน
ครับ
สี่พันถ้าท่วมเกินถ้าท่วมเกินเจ็ดวันได้
อืม
ห้าพัน
ครับ
ค่ะ
ปีปีนี้ท่านนายกมาบอกทุกกรณีให้ เก้าพัน หมด
ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้คือส่วนในการที่เหมือนกับว่าไปเยียวยาเขาในเรื่องในเรื่องเฉพาะหน้าชั่วคราว
ครับ
อืม
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมีกรณีที่น้ำท่วมแล้วทำให้บ้านเรือนเสียหาย
ครับ
อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นของปภ.ที่ก็จะมีเงินชดเชยมาให้
อืม ครับ
ไม่เกินรายละไม่เกินหลังละ สี่หมื่นเก้าพัน
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นระเบียบของปภ.ซึ่งก็จะเป็นระเบียบอีกตัวหนึ่งเงินเยียวยาเนี่ยในอันนี้คือ เก้าพัน เฉพาะส่วนของรัฐบาล
ครับอืม
แต่มันจะมีส่วนอื่นๆเสริมมาช่วยอีกแต่ถ้าหาดใหญ่เนี่ยนะครับสงขลาเนี่ยก็จะเป็นกรณีพิเศษเนื่องจากว่าเป็นภัยพิบัติร้ายแรงเนาะ
ครับ ครับ
ครม.ก็ออกมาตรการอื่นมาเสริมอย่างเช่นพักชำระหนี้นะครับให้คนละไม่เกินหนึ่งล้านทั้งต้นทั้งดอก
ครับ
หนึ่งปีนะครับสองก็คือมีสินเชื่อเงินเพื่อมาฟื้นฟูอาชีพนะครับครอบครัวละหนึ่งแสน
ครับ
ครอบครัวละหนึ่งแสนก็คือก็คือปลอดดอกเบี้ยหนึ่งปีอายุสัญญาสามปีนะครับอีกอันนึงก็คือสามารถกู้มาเพื่อมาซ่อมแซมที่อยู่อาศัยได้อีกหนึ่งแสนปลอดดอกเบี้ยหนึ่งปีอายุสัญญาสามปีนะครับอันนี้คือมาตรการที่ช่วยเหลือประชาชนในภาพรวม
ครับ
ส่วนในเรื่องของภาคธุรกิจที่เป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยคาดว่าสัปดาห์หน้าจะได้นำเข้าครม.นะครับเพื่ออนุมัติหลักการก็อาจจะเป็นลักษณะของซอฟท์โลนต่างๆเอามาช่วยผู้ประกอบการเงินกู้ไม่มีดอกเบี้ยอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
ครับ ครับ แล้วทีนี้ในเรื่องของกระแสการโจมตีทางการเมืองกันบ้าง ทางรัฐบาลเอง หรือทางตัวฝั่ง อ่า ทางภูมิใจไทยเอง พยายามจะแสดงเรื่องของการที่จะชี้แจงเรื่องนี้กับประชาชนยังไง เพราะว่าอาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่ถูกเอามาปั่นจนกระทบกับการทำงานของรัฐบาล หรือความนิยมของรัฐบาลด้วยครับ
คือจริงๆก็ต้องยอมรับนะครับว่าว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของของการเข้าสู่หน้างาน
ครับ ครับ
ในเรื่องของการคาดการณ์นะครับมันอาจจะมีความผิดพลาดหรืออะไรก็แล้วแต่คือผมคิดว่าเรื่องนี้ถ้าไปหาถ้าไปหาคนผิดนะ
ครับ
มันมันมันไม่จบแน่นอนเพราะเพราะเพราะมันต้องยอมรับว่าสิ่งหนึ่งที่มันมีที่ประเทศเรามีเนี่ยคือมันไม่เคยมารองรับเรื่องเหล่านี้เลย
ครับ ครับ
หรือแม้แต่ที่มาบอกว่าวันนี้คุณเห็นตัวอย่างไหมว่าในกทมเนี่ยเขาซ้อมแผนเผชิญเหตุแล้วนะ ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดหลังจากเหตุการณ์สงขลาหมดเลย
ครับ
อืม
ใช่ไหมครับคือมันต้องยอมรับว่าสิ่งที่เคยพูดกันมาในอดีตว่าเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ถอดบทเรียนเนี่ย
อืม
มาถึงวันเนี้ยนะครับผ่านมาสองเดือน ท่านนายกเนี่ยอนุมัติเฉพาะเงินเยียวยาน้ำท่วมเนี่ย ไปเป็นหมื่นล้านแล้วนะครับ
ครับ
จนจนท่านนายกบ่นในที่ประชุมตลอดเลยว่าทำไมไม่คิดจะวางโครงสร้างที่มันป้องกันเรื่องนี้อย่างจริงจังแทนที่จะต้องมาจ่ายเงินเยียวยาแบบนี้ทุกปี
ค่ะ
อืม
นะครับแต่ซึ่งซึ่งตัวนี้ท่านนายกก็น้อมรับไปละว่าโอเคท่านนายกขอรับความผิดไว้แต่เพียงผู้เดียว
ครับ ครับ
แต่กรณีกรณีน้ำท่วมเนี่ยผมคิดว่ามันจะมีเฟสแรกก็คือเฟสเฟสช่วยเหลือ
อืม
ซึ่งมันผ่านเฟสนั้นมาละ วันนี้เนี่ยมันมาอยู่ในเฟสฟื้นฟูกับเฟสเยียวยา
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งวันนี้ก็จะได้เห็นว่าเอาละวันแรกๆอาจจะมีความสับสนวุ่นวายบ้าง แต่วันนี้ มันก็พิสูจน์ให้เห็นอย่างหนึ่งว่าไม่เคยมีครั้งไหนนะครับ ที่น้ำลงปุ๊บ ประชาชนได้เงินปั๊บ
ครับ
อืม
ปกติเนี่ยคุณต้องรอไปเลยสามเดือนคุณต้องรอไปเลยหกเดือนบางเคสนี่ข้ามปีอย่างอย่างบางกรณีอย่างบางกรณีอย่างสมมติอย่างอย่างของเชียงเชียงรายอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ผมเข้าใจว่าก็มีหลายกรณีที่ยังไม่ได้รับเงินเช่นเดียวกันอันนี้คือในอดีตหมายถึงระบบที่มันผ่านมานะครับมันเป็น
อืม ค่ะ
ครับ
แบบนี้นะครับฉะนั้นสิ่งที่เราจะพิสูจน์ได้ก็คือการทำงานในสองเฟสที่เหลือนี่แหละครับ
อืม
ฟื้นฟูกับเยียวยาก็จะได้เห็นว่าอ่ะการทำงานเป็นอย่างไรส่วนเรื่องที่มาปั่นเรื่องอื่นๆผมว่าสุดท้ายเนี่ย เวลาเนี่ยจะจะพิสูจน์ออกมาให้เห็น
ครับ
ว่าเป็นอย่างไรเพราะเพราะบางอย่างเนี่ย พูดวันนี้มันไม่เห็นผลพรุ่งนี้หรอกครับ บางอย่างพูดวันนี้มันอาจจะเห็นผลสัปดาห์หน้าหรืออีกสองสัปดาห์
ครับ
เหมือนกับจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ย ที่มีคนมาปั่นกันเนี่ยสร้างความไม่น่าเชื่อถือให้กับรัฐบาลเนี่ย
อืม ๆ ค่ะ
คือผมคิดว่าเรื่องแบบเนี้ยในยุคปัจจุบันเนี้ยมันปิดกันไม่ได้
ค่ะ
มันหลอกกันไม่ได้คือคือถ้าจะบอกว่ามียอดเท่านั้นเท่านี้เนี่ย คือยอดเราเนี่ยเรารัฐบาลเนี่ยไปปั้นไม่ได้ไปกดก็ไม่ได้
ครับ
เพราะผู้เสียชีวิตเหล่านั้นเขามีญาติครับ
ครับ
อืม
เขามีญาติแล้วเงินชดเชยของรัฐบาลที่ให้ไปสูง
ครับ
ฉะนั้นคำถามก็คือถ้ารัฐบาลจะไปกดยอดอ่ะ ญาติของผู้เสียชีวิตเขายอมเหรอ
อืม
อืม
แล้วตัวผู้เสียชีวิตอ่ะ ถ้าเกิดว่าเขาเสียแล้วแล้วรัฐบาลปิดยอดจริงนะครับ มันจะต้องมาสะท้อนกับตัวเลขของผู้สูญหาย
ค่ะ
ครับ
ซึ่งตัวเลขของผู้สูญหายนี่คือก็ไม่ได้สูงแบบเป็นเป็นร้อยร้อยไม่ใช่ นะครับก็คือมีการแจ้งมีการแจ้งมาประมาณสิบยี่สิบเคส
ครับ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็มีการติดตามเจอบ้างเจอตอนนี้เจอแล้ว สามสี่ เคส
ครับ
แล้วก็อยู่ในระหว่างการติดตามอยู่นะครับก็มีหลักสิบฉะนั้นฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยถ้าจะมาบอกว่ายอดหลายๆร้อยถ้าเป็นพันเนี่ยแล้วรัฐมาปิดมันมันมันทำไม่ได้หรอกครับ
อืม แล้วจะสรุปยอดได้เมื่อไหร่อะคะ?
อืม
คิดว่าไม่เกินวันนี้นะครับแล้วก็ไม่เกินพรุ่งนี้เนี่ย สาธารณสุขเนี่ยน่าจะปิดยอดละ
ครับ
อ๋อ
น่าจะ
อืม
ค่ะๆ
ปิดน่าจะปิดยอดละคือเคสคือเคสที่เราวินิจฉัยว่า จะได้รับเงินเยียวยาเนี่ยนะครับจากสาเหตุน้ำท่วมเนี่ยนะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด
อืม
คือมีการเสียชีวิตในห้วงเวลานี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งเคสเหล่านี้น่าจะปิดยอดได้เนี่ยวันนี้ พอถึงพรุ่ง
ครับ
อืม
นี้ถ้ามีการรายงานเพิ่มเติมคือกรณีที่อาจจะมีผู้ที่เสียชีวิตในห้วงเวลานั้น และปรากฏว่ามีการตกหล่น
ครับ
หรืออาจจะมีการเพิ่งไปพบ
ค่ะ
นะครับแล้วก็นำมาตัวนี้ก็จะเป็นยอดรวมสำหรับสำหรับการเยียวยาเพิ่มเติม
ครับ
นะครับแต่ว่าแต่ว่าคิดว่าวันสองวันนี้จบละคือไม่ใช่ว่าเสียวันนี้หรือเสียพรุ่งนี้มันคิดเป็นยอดน้ำท่วมละไม่ใช่ละ
ท่านท่าน ครับ ท่านโฆษกกำหนดกรอบของช่วงเวลาชัดเจน
ครับ
แต่ว่าเคสที่ได้รับเงิน สองล้านเนี่ยนะฮะ จะต้องเสียชีวิตรูปแบบไหน คือทุกมีคนตั้งข้อสังเกตว่าถ้าไม่จมน้ำจะไม่ได้ตังค์นี่มันเรื่องจริงไหมฮะ
มีมีสองสองอย่างครับ
ครับ
มีปฐมภูมิและทุติยภูมิ
ครับ
อืม
ปฐมภูมิเนี่ยคือจมน้ำโดยตรง
ครับ
ไอ้ตัวตัวตัวเนี้ยดูง่าย
ครับ
ทุติยภูมิเนี่ยนะครับคือก็ ก็คือการเสียชีวิตโดยที่มีสาเหตุของน้ำท่วมเป็นเหตุ
ครับ ครับ
อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเขารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลยกตัวอย่างนะครับ
ครับ
แล้วปรากฏว่าน้ำท่วมน้ำล้อม ทำให้การรักษาพยาบาลของเขาไม่เต็มรูปแบบเป็นเหตุให้เขาเสียชีวิตเนี่ย
ครับ
อย่างนี้ก็ต้องได้
อืม
นะครับเออหรือเขาเคยเขาเคยฟอกไตเป็นปกติ
ครับ ครับ
อืม
แล้วอยู่ดีๆน้ำท่วมทำให้เขาไปฟอกไตไม่ได้ แล้วเขาเสียชีวิต
ครับ
อย่างนี้ก็ต้องได้
อืม
นะครับซึ่งซึ่งอันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลพยายามแยกออกจากกันนะ
ครับ ครับ
ระหว่างเรื่องของการเยียวยากับการวินิจฉัยของแพทย์
ครับ
คือเราเราพยายามอยากจะให้แพทย์เนี่ยนะครับโดยเฉพาะนิติเวชเนี่ยนะครับเขาทำงานอย่างอย่างมีอิสระที่สุด
ครับ
นะครับโดยโดยที่ปราศจากอคติใดๆถ้าไปถามกระทรวงสาธารณสุขกี่ครั้งก็ตามกระทรวงสาธารณสุขเขาก็จะบอกว่าหน้าที่เขาคือการวินิจฉัยให้เกิดความเป็นธรรม ทั้งผู้เสียชีวิตและก็ญาติผู้เสียชีวิต
ครับ อืม
นะครับฉะนั้นฉะนั้นเคสเนี่ยเท่าที่เราดูเนี่ย
อืม
รัฐบาลเงินพอครับ รัฐบาลเงินพอรัฐบาลเตรียมเตรียมเงินไว้สำหรับการเยียวยา นะครับฉะนั้นเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมามาปิดบังสาเหตุหรือจะมาบิดเรื่องเหล่านี้นะครับ
ครับ อืม ครับ
สำคัญคือมันต้องมีความเกี่ยวพันกันจริง
ครับ
อืม
อืม
ครับ
เอ่อ ดิ ดิฉันเห็นคุณบุ๋มปนัดดาโพสต์อะนะคะว่า คนที่เข้าไปช่วยฟื้นฟูเยียวยาเนี่ย ไม่มีที่พัก ไม่มีอาหารให้เขา เขามาช่วยดูแล แต่ว่ากลับว่าจะต้องมาผจญชีวิตกันเอง อย่างเงี้ย ตรง ตรงนี้รัฐบาลได้เข้าไปดูแลอะไรไหมคะ?
จริงๆรัฐบาลเนี่ยเราก็ได้แจ้งทางปภไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าในส่วนของอาสาสมัครเนี่ยนะครับรัฐบาลเนี่ยก็ยินดีที่จะมีการดูแลในเรื่องของการเดินทางนะครับในเรื่องของที่พักในเรื่องของอาหาร
อืม
ครับ
หรือแม้แต่บางกลุ่มนะครับที่ที่กลับไปแล้วนะครับที่กลับไปแล้วเนี่ยเราก็ไปติดต่อหา voucher หาอะไรเนี่ยส่งย้อนหลังไปให้เขาก็มีนะครับ
ครับ
อืม
ตอนนี้เราก็ดำเนินการอยู่นะครับเราเราก็ยืนยันว่าเราเราเราก็มีมาตรการอย่างนี้เช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับก็
อืมค่ะ
ลองติดต่อปภในพื้นที่ได้นะครับ
ครับครับ
ค่ะ ๆ เออคุณโต้งถาม
ครับ
ถามนิดหนึ่ง คือสงขลาเนี่ยเป็น เอ่อ จังหวัดหนึ่งที่จะเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ ตอนนี้ค่ะ ไอ้ส่วนพื้นที่ที่จะต้องใช้จัดซีเกมส์เนี่ย
อืม
มันได้รับผลกระทบอะไรไหมคะ?
ไม่ได้จัดแล้วครับสงสงขลานี่ซีเกมต้องยกออกไปเลย
อ๋อยกเลิกไปเลยใช่ไหมคะอ๋อ
นะครับ คือใช่ก็ก็มาจัดที่กรุงเทพกับชลบุรีครับ
อ๋
ครับ
เพราะว่า
อ
เพราะว่าวันที่เก้านี้แล้วครับจะเปิดฟื้นฟูสนามไม่น่าทันฟื้นฟู
ค่ะๆค่ะ
ครับ
สนามไม่น่าทัน
ครับ
นะครับก็
อ๋อค่ะ
ก็สงขลาก็ยกเลิกกิจกรรมนี้ไปเลยนะครับซึ่ง
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวหลังจากนี้หลังจากฟื้นฟูเมืองเสร็จเนี่ย
ครับ
รัฐบาลก็จะต้องมีนโยบายในการส่งเสริมให้มีการกระตุ้นนะครับโดยการนำไปให้มีการท่องเที่ยวอะไรเนี่ยที่สงขลาเพิ่มเติมขึ้นครับ
อื
ครับ
ซึ่งท่านนายกก็ได้ให้นโยบายไปแล้วว่าหลังจากเขาฟื้นฟูแล้วเดี๋ยวจะต้องมีการจัดให้หน่วยงานราชการเนี่ยไปจัดอบรมสัมมนาที่นู่นนะ
มอืม ไปอาไปมีตติง ไปอะไรอืม
เออ
ครับ
ใช่ใช่ใช่เพื่อเป็นการฟื้นฟูให้เขา
ครับอีก อีกนิดนึงครับ
อืม
ที่รัฐบาลจะมีการถอดบทเรียน มีการตั้งศูนย์ ตั้งอะไรกัน มีเชิญภาคประชาชน แล้วก็ผู้นักวิชาการที่เกี่ยวข้องไปร่วมกันถอดบทเรียนเนี่ย ต้องการเป้าประสงค์ประ- ประมาณไหน และพูดคุยกับทางฝ่ายนักวิชาการและภาคประชาชนยังไงบ้างครับ ในที่ผ่านมาฮะ
คือจริงๆเนี่ยต้องเรียนว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ภาคราชการเนี่ยเราถอดบทเรียนมาหลายครั้งมาก
ครับ
แต่พูดถึงความในในแนวทางในการปฏิบัติเนี่ยมันมันดูเหมือนกับว่ามันยังใช้ไม่เต็มฟังก์ชันน่ะ
ครับ
มันยังใช้ไม่เต็มฟังก์ชันน่ะอย่างอย่างอย่างเรื่องการขับเคลื่อนนโยบายต่างอย่างระบบแจ้งเตือน
อืม ครับ
ตอนนี้เรามีระบบแจ้งเตือนเมื่อปีสองปีที่แล้วเราพูดถึงว่าอ้าวมาทำไมไม่มีระบบแจ้งเตือนเลยแต่พอมีระบบแจ้งเตือนเราก็ยังมีความรู้สึกว่าอ้าวมันการแจ้งเตือนมันไม่มีประสิทธิภาพอ่ะ
ครับ
ทำไมการแจ้งเตือนมันดูแล้วมันต้องใช้ดุลพินิจซึ่ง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 จริงๆการแจ้งเตือนแบบใช้ดุลพินิจก็ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่า
อาใช่ครับ อืม ครับ
แต่ละคนเนี่ยมีมีมีทัศนคติในการรับความเสี่ยงไม่เท่ากัน
ครับ
นะครับแต่ว่าทำอย่างไรจะยกระดับให้ให้เขาตระหนักเนี่ยได้มากกว่านี้ให้ประชาชนเชื่อได้มากกว่านี้
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องมาคุยหรือแม้แต่ว่าการสมมุติแจ้งให้ประชาชนอพยพ
ครับ อืม ครับ
รัฐเตรียมพร้อมหรือยังว่าถ้าให้เขาอพยพแล้วไปไหน ศูนย์อพยพที่ควรจะมีเหมือนวันนี้ที่เราเห็นเทียบกันนะว่าไทยเกิดภัยพิบัติเป็นยังไงมาเลเซียเกิดภัยพิบัติเป็นยังไง
ครับ
มาเลเซียเนี่ยเขาใช้เวลาในการทำระบบศูนย์อพยพเนี่ยไม่น้อยกว่าเจ็ดปี
ครับ
อืม
ที่เขาที่เขาวางกันมาต่อเนื่องแต่ของเราเนี่ยมันเหมือนกับว่าพอเหตุจบปุ๊บเหตุจบปุ๊บก็อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนชุดใหม่เปลี่ยนรัฐบาลใหม่เปลี่ยนผู้บริหารกระทรวงใหม่
อืม ครับ อืม
เรื่องนี้ก็หายไป
ครับ
ตามกาลเวลามันไม่ได้ถูกปฏิบัติอย่างต่อเนื่องไอ้เรื่องเหล่านี้ครับมันก็เป็นเรื่องที่จะต้องมามาถอดบทเรียนแต่ถามว่าไอ้ถอดบทเรียนแล้วเคยใช้ไหมยกตัวอย่างอย่างสงขลานะครับแต่ก่อนเนี่ยน้ำท่วมเนี่ยเป็นฝนห้าสิบปีเขาก็มาออกแบบคลองรอหนึ่งสำหรับน้ำฝนร้อยปี
ครับ
ค่ะ
แต่พอมาถึงเวลาเนี่ยเราเจอเราเราไม่เคยได้ลองใช้เลยครับร้อยปีเราลองใช้สามร้อยปีเลย
<chuckles> ครับ
เออมันก็มาเหนือเหนือกว่านั้นนะครับฉะนั้น
อืม ครับ
อืม
นอกนอกจากการไปทำโครงสร้างเหล่านี้การทำระบบให้เป็นที่น่าเชื่อถือแล้วเป็นรูปแบบที่ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าน่าจะมีการดำเนินการมากครับจากการถอดบทเรียนนี้ครับ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับผม
คุณโต้ง เดี๋ยวโอกาสหน้าเรียนเชิญอัปเดตสถานการณ์กันต่อนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับ
คุณสิริพงศ์ อังคสกุลเกียรตินะคะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี